อยากสอบติดทุนการศึกษาแต่คู่แข่งเยอะ ทำยังไงให้คะแนน ielts ของคุณโดดเด่นกว่าใคร สวัสดีค่ะ ครูเมย์เองนะคะ จากสถาบันออนไลน์ fmcp english เมย์คือครูผู้สอนนะคะ คอร์ส ielts at home ซึ่งเป็นคอร์ส ielts ออนไลน์แห่งเดียวที่การันตีผล เจ็ดจุดศูนย์ หรือคืนค่าเรียนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเลยนะ ทุนการศึกษาเนี่ย โดยเฉพาะทุนเต็มเนี่ย คนสมัครเยอะมากนะคะ ดังนั้นเนี่ย การเตรียมคะแนน ielts เนี่ย ถือเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่คุณจะต้องมีเวลาที่จะยื่นเอกสารไปส่งเขา แต่การที่สมัครทุนที่คนสมัครเยอะๆเนี่ย จะต้องทำใบคะแนน ielts ยังไงให้เด่นกว่าใคร มาดูกันค่ะ ประการแรกเลยนะ ทำไมใบคะแนน ielts ถึงสำคัญต่อการขอทุน มันสำคัญก็เป็นเพราะว่าเป็นตัวชี้วัดค่ะว่าคุณจะสามารถไปเรียนกับเขาเข้าใจไหม อย่างเช่นว่าถ้าคุณไปเรียนในโปรแกรมปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกที่ต่างประเทศ อย่างเช่นอังกฤษนะคะ เวลาเข้าเรียนในมหาลัยเนี่ย คนที่เรียนกับคุณเนี่ยก็คือคนอังกฤษนะ ก็คือเจ้าของภาษานะ ดังนั้นเนี่ยยังไม่ได้เข้าถึงเนื้อหาเลยค่ะ แค่ดูว่าทักษะการสื่อสารของคุณเนี่ยอยู่ระดับเดียวกับเขาไหม เวลา teacher เข้ามาสอนน่ะ คุณฟังเขาเข้าใจไหม คุณเขียนอะไรอะไรเงี้ย คุณทำได้ไหม หนังสือเรียนภาษาอังกฤษหมด อ่านเข้าใจไหม เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่พวกทุนการศึกษาเนี่ยเขาต้องการจากคุณ ต้องการความแน่ใจว่าคุณไปแล้วรอด เพราะว่าทุนการศึกษาเนี่ยเขาไม่ได้ให้ทุกคน เขาให้อ่ะสมมติว่าให้สิบคน เขาก็ต้องมั่นใจว่าสิบคนเนี่ยถ้าส่งไปอ่ะเรียนสำเร็จนะคะ ไม่ใช่ว่าสิบคนเนี้ยส่งไปแล้วห้าคนเรียนไม่รู้เรื่องคิดถึงบ้าน เพราะว่าภาษาอังกฤษไม่เก่ง เขาไม่ต้องการแบบนี้นะคะ เพราะเขากำลังลงทุนกับคุณอยู่ เขาจะต้องมั่นใจว่าคุณสามารถที่จะเรียนแล้วไปรอดจริงๆเนี่ยต่อมานะคะ ทำไมการเรียนการเรียนกับผู้เชี่ยวชาญ ielts ถึงจะช่วยให้คุณได้เปรียบ ก็เป็นเพราะว่าเวลาที่เขาบอกว่าทุนการศึกษานี้ต้องการคะแนน ielts เจ็ดจุดศูนย์ เขาไม่ได้บอกว่ามากสุด เขาบอกว่าอย่างน้อย ใช่ไหม เขาบอกว่าขั้นต่ำ เจ็ดจุดศูนย์ นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปสมัครทุนการศึกษาทุนเต็ม หรือทุนการศึกษาที่ popular เนี่ยเขาก็จะมีคนแข่งเยอะ ถ้าคุณสมบัติของคุณกับคนอื่นเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่คะแนน ielts คุณได้เจ็ด เขาได้ เจ็ดจุดห้า คุณคิดว่าเขาจะเลือกใคร เขาก็เลือกคนนั้น ใช่ไหม เจ็ดจุดห้า เนี่ยแสดงว่าภาษาอังกฤษเก่งกว่าคุณนะ แสดงว่าโอกาสที่เขาจะเรียนเข้าใจใช้ชีวิตที่ต่างประเทศได้เนี่ยมีมากกว่าคุณ ดังนั้นถ้าเขาจะลงทุนกับใครเนี่ยเขาลงทุนกับคนที่ชัวร์กว่า ใช่ไหม เวลาที่นักเรียนมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ บอกเมย์ว่าเนี่ยครูเมย์หนูอยากได้ เจ็ดจุดศูนย์ เมย์บอกเลยว่านั่นคือขั้นต่ำค่ะ คุณต้องได้อย่างน้อย เจ็ดจุดห้า และ เจ็ดจุดห้า เป็น แปด เนี่ยนี่คือระดับ native speaker เลยนะ ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะสามารถทำได้ภายใน หนึ่ง เดือนนะคะ โดยเฉพาะถ้าพื้นฐานน้อยๆ คุณจะต้องให้เวลาตัวเองเต็มที่เลยนะคะ ถ้ารู้ตัวว่าจะต้องใช้อยากได้ทุนเต็มนี้ ถ้ามากสุดปีหนึ่งได้อะยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่าคุณจะฝึกอย่างไม่เครียด แล้วภาษาอังกฤษของคุณจะแน่นกว่าคนอื่นๆ ที่แบบเร่ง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  แล้วมาติว ielts แล้วไปสอบ สอบยังไงก็สอบไม่ได้ เพราะว่าเทคนิคอะเทคนิคอะจริงๆอะช่วยมากสุดคือ ห้าจุดห้า ต่อจากนี้ไปอะคือทักษะ นะคะ แล้วคุณมีเวลาฝึกนานเท่าไหร่ล่ะ ยิ่งมีเวลาฝึกทักษะนาน คุณก็จะสามารถทำคะแนนระดับสูงได้นะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่มาเร่งกันได้นะ ดังนั้นเนี่ย โดยเฉพาะถ้าคุณอยากได้ทุนที่ popular ขนาดนี้ คุณก็จะต้องมีคนช่วยค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณติวเอง เพราะว่าถ้าการติวระยะยาว ติวเองเนี่ยจะทำให้เลิกกลางคัน โอกาสตรงเนี้ยสูงมากนะคะ เพราะคุณไม่มีกำลังใจไง คุณแบบวันนี้ติวดีกว่า ติวตามอารมณ์แบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่จะสำเร็จล่ะ นะคะ ถึงถ้าคุณมีเป้าหมาย คุณต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วย ต้องลงคอร์สเรียนเพื่อที่เขาจะได้ช่วยนำทางในส่วนตรงนี้ อย่างเช่น ielts at home เนี่ย เมย์ให้แผนการเรียนเลยนะ ว่าช่วงปรับพื้นฐานคุณติวอะไร ช่วงเข้า ielts คุณติวอะไร ไม่ใช่ว่าตื่นมาคุณต้องมานั่งนึกว่าคุณจะติวอะไร เพราะว่า แค่ต้องฝึกภาษาอังกฤษเนี่ย มันก็ใช้กำลังเยอะอยู่แล้วตอนแรกๆเนาะ ดังนั้นถ้าคุณจะต้องมานั่งตัดสินใจเองอีกเนี่ย บอกเลยค่ะว่าคุณเอาเวลาไปนั่งดู Netflix จะดีกว่า เพราะว่าสมองของเราเนี่ยมักจะไม่ต้องไม่ไม่ชอบทำอะไรยากๆ มาพูดกันตามตรงนะ นี่คือธรรมชาตินะคะ สมองจะคอยหาอะไรง่ายๆทำ เพราะว่าความยากคือความ ลำบาก และความลำบากก็คือ เหมือนหมายความว่าเหมือนกับในสมัยก่อนนะในช่วงยุคหินน่ะ ความลำบากก็คือโอกาสที่จะตายมันก็มีเยอะขึ้นใช่ไหม เราต้องเข้าใจว่าถึงแม้ว่า เราอยู่ในยุคปัจจุบัน แต่สมองของเราเนี่ยมีอายุเป็นล้านๆปีนะคะ สมองของเรายังอยู่ในช่วงที่พยายามทำให้เราแบบเอาตัวรอดได้ การเอาตัวรอดได้คือการไปทางง่ายๆไว้ก่อนนะคะ แล้วยากๆอ่ะค่อยทำ ดังนั้นเนี่ยการติวเองถึงเสียเวลาและเสียเงินไง เพราะว่ายังไงยังไงอ่ะคุณก็ไม่สามารถทำคะแนนระดับนี้ได้ถ้าคุณติวเองนะคะ จะลองทำเลยก็ได้นะ มีหลายคนไปได้ไปลองมาสุดท้ายก็มาคุยกับเมย์แล้วก็ขอเข้าติวใน ielts at home เพราะว่าเสียเวลาและทุนการศึกษาเนี่ยบอกตามตรงนะว่าเขาไม่ได้เปิดให้คุณสมัครตลอดชีวิต คุณจะมีเวลาแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นน่ะในการที่จะสมัคร เพราะต่อจากเนี้ยคุณก็จะมีงาน มีครอบครัว มีอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งทำให้บทบาทหน้าที่ของคุณเนี่ยแตกต่างออกไปนะคะ คุณจะมีเวลาสมัครทุนการศึกษาจริงๆประมาณ สองถึงสาม ปีเท่านั้นแหละ ดังนั้น มาพูดกันตามตรงคุณไม่มีเวลาที่จะนั่งติวเอง คุณต้องทำให้เสร็จเร็วๆ เพื่อที่คุณจะได้คว้าโอกาสนี้ เพราะต่อจากนี้ไปอ่ะคุณจะได้ได้เอาโอกาสเนี้ยมาทำให้ชีวิตของคุณได้เปรียบนะคะ ทางด้านการใช้ชีวิตทางด้านภาษาทางด้านรายได้ แล้วต่อจากนี้ไปคุณจะมีครอบครัว คุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยความสนใจของคุณก็จะไปทางอื่นแล้วล่ะ แต่อย่างน้อยภาษาอังกฤษคุณเก่งนะคะ อ่ะต่อมาคือนอกเหนือจากมีผู้เชี่ยวชาญในการที่จะแนะนำในส่วนตรงนี้ก็คือแผนการเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ielts at home เนี่ยจึงเป็นคอร์ส ielts ออนไลน์ที่มีแผนการเรียน เพราะปกติอะคอร์สอื่นจะแบบเปิดคลิปนั่งดู ซึ่งมานั่งดูเมสอนนะนั่งดูได้ แต่บอกเลยนะ ยังไงยังไงคุณก็ไม่เก่ง เพราะคนเก่งก็คือเมย์อย่างเดิมนะคะ ถ้าคุณไม่ฝึกภาษาอังกฤษยังไงคุณก็ไม่เก่ง ดังนั้นเมย์ก็เลยสร้างแผนการเรียนที่ถูกทดสอบมาแล้วหลายปีเลยนะคะว่า พอเอามาให้นักเรียนของเมย์ทำเนี่ยเขามีแผนการเรียนว่าแต่ละวันเนี่ยจะต้องฝึกอะไรบ้าง และเขารู้ว่ามันสิ้นสุดเมื่อไหร่ แล้วเท่าไหร่คือพอ อันเนี้ยมันเป็นปัญหาใหญ่เลยนะสำหรับคนที่เรียนออนไลน์นะคะ แม้กระทั่งเรียนสด เรียนสดก็ไม่มีการบ้าน แล้วไปเรียนทีนึงอาทิตย์นึง สองสามครั้งมันไม่พอค่ะ มันต้องฝึกทักษะเองทุกวัน การเข้าเรียนสดก็เถอะ คุณก็เห็น teacher พูดภาษาอังกฤษ แต่คุณได้ฝึกไหม และถ้าฝึกกับ teacher เนี่ย แล้วที่บ้านไม่เคยฝึกฟังเนี่ย คุณจะเก่งขึ้นเร็วหรอ ก็ไม่นะคะ ดังนั้นเนี่ยแผนการเรียนน่ะมันจะต้องมีในข้อสอบออนไลน์ เอ่อ ในการ เอ่อ คอร์สออนไลน์แบบ ielts at home เพราะว่าคุณจะได้ประโยชน์ทั้งสองแบบเลย แบบแรกคือความสะดวกในการเรียน คุณสามารถที่จะอัพเนื้อหาเร่ง speed ได้เร็ว และมีแผนการเรียนในการฝึกทักษะในแต่ละวันด้วย เนี่ยแหละค่ะ จึงเป็นสาเหตุที่นักเรียนของเมย์สามารถทำคะแนนได้เร็ว ทำคะแนนที่ต้องการได้ แบบแบบติดจรวดเลยอะ เป็นเพราะเรื่องนี้ เป็น เป็นเพราะการฝึกแบบนี้ ไม่ใช่การฝึกแบบเรียน private ไม่ใช่การฝึกแบบสด นั่นเป็นการเรียนสมัยเก่าค่ะ สมัยนี้มันไม่จำเป็นละ เพียงแค่จะต้องฝึกตามแผนการเรียน Daily Top Star เท่านั้นนะ และการฝึกเนี่ยก็จะทำให้ เอ่อ คุณมั่นใจใน มีความมั่นใจในการทำข้อสอบมากขึ้น เพราะว่าภาษาอังกฤษเริ่มเก่งขึ้นไง นี่ไม่ใช่มานั่งติวเทคนิคติวแนวข้อสอบ นี่คือพื้นฐานทักษะของคุณเก่งขึ้นจริงๆ พอพื้นฐานเก่งขึ้นเนี่ย คุณก็จะสามารถทำข้อสอบได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำคะแนนที่ต้องการเนี่ยได้มากขึ้นนะคะ แล้วมาฝึกกันนานขึ้น จาก เจ็ด ก็กลายเป็น เจ็ดจุดห้า แล้วก็เป็น แปด แล้วคุณก็จะได้เปรียบในการไปสมัครทุนการศึกษา แล้วเลือกเรียนกับผู้เชี่ยวชาญ ielts อย่างไรล่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากได้คะแนนเนี่ย มากน้อยขนาดไหน คุณมีความจริงใจ เอ่อ จริงจังและมีวินัยในการฝึกทักษะมากน้อยขนาดไหน คนที่เรียนกับเมย์ ต้องการทุนการศึกษา มีวินัย ดังนั้นพอเข้าติวในแผนการเรียน Daily Top Star นะ ไม่กี่อาทิตย์เขาก็ผ่าน มันง่ายขนาดนั้นจริงๆนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีกำลังใจ คุณแบบ เออ ได้ทุนก็ได้ ไม่ได้ทุนก็ได้ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องเรียนค่ะ ไม่ต้องเรียนสดด้วยซ้ำ เพราะสดก็ช่วยคุณไม่ได้ เดี่ยวก็ช่วยคุณไม่ได้ แถมค่าเรียนเป็นแสน คุณต้องไปนั่งพิจารณาก่อนว่าสาเหตุที่คุณอยากได้ทุนการศึกษาเนี่ยเพราะอะไร เพราะคุณต้องการเอง หรือเพราะเห็นเพื่อนๆเขาสมัคร หรือเพราะผู้ปกครองแบบบอกว่ามันจะดีสำหรับคุณ มันต้องเป็นความต้องการจากใจของคุณนะคะ ถ้าคุณเห็นตัวเองไปอยู่ต่างประเทศเรียนแล้วมีความสุขแบบเนี้ย มันจะเป็นไฟที่ทำให้คุณเนี่ยเรียนกับ ielts at home และประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มี why หรือไม่มีเหตุผลว่าทำไมตัวเองถึงอยากได้ทุนเนี่ย คุณไปเรียนกับใคร ไม่ว่าคนนั้นจะเก่งขนาดไหนที่มาสอนคุณน่ะ คุณก็ไม่สามารถทำคะแนนที่คุณต้องการได้ มันแค่นี้จริงๆ ทุกอย่างเนี่ยเริ่มจากตัวคุณค่ะ คุณจะต้องถามตัวเองก่อน เอ๊ะ ทำไมนะ ทำไมเราอยากได้ทุนนี้ ทำไมเราอยากได้คะแนน ielts ระดับนี้ เพราะว่าไม่มีใครตื่นขึ้นมาแล้วแบบ เอ๊ะ วันนี้ เออ ไปลองสอบ ielts ดีกว่า ไม่ใช่นะคะ ทุกคนคือมีเหตุผลที่ต้องใช้ใบคะแนน ielts และเมย์อยากให้คุณลองพิจารณาสิว่าเหตุผลของคุณคืออะไร นั่นจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมาย โอเค ดังนั้นนะคะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมยังไง ลงมาในคอมเมนต์นะ หรือทักมาในเพจพิชิต ไอเอล เจ็ดจุดศูนย์ นะ ของ Facebook แล้วมาดูแผนการเรียนที่เหมาะสมกับคุณเลยค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ